สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง TDEDCLUB กันอีกเช่นเคย วันนี้จะพาไปทำกำไรจากการวิเคราะห์ฟุตบอลนอร์เวย์ดิวิชั่น 1 คู่ระหว่างไวกิ้ง เอฟเค จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมโบโดกลิม เรทราคาคู่นี้เปิดมาที่ทีมเยือนโบโดกลิมเป็นฝ่ายต่อราคาที่ปป-5ครับ จะลงเตะกันที่สนามลีเซ่อารีนาเวลา 5 ทุ่มตรงของค่ำคืนนี้ ทัศนะในเกมนี้นะครับไวกิ้ง เอฟเค เตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมโบโดกลิมโดยทีมเยือนเพิ่งเก็บชัยชนะเหนือเฟเดริกสตรัทมาได้1-0ในเกมล่าสุด ซึ่งเป็นผลงานที่น่าพอใจนะครับ แต่พวกเขายังคงต้องทำงานอย่างหนักต่อไปครับเพื่อพัฒนาฟอร์มการเล่นให้สม่ำเสมอมากขึ้น หากต้องการจะไล่กดดันไวกิ้งในตำแหน่งจ่าฝูง ฟอร์มการเล่นนอกบ้านของโบโดกลิมในฤดูกาลนี้ยังคงมีทั้งขึ้นและลงนะครับ ซึ่งบ่งบอกว่าการบุกมาเยือนถิ่นของไวกิ้งครั้งนี้จะเป็นบททดสอบที่สำคัญสำหรับพวกเขา ในส่วนของขุมกำลังทีมเยือนจะยังคงขาดผู้เล่นคนสำคัญอย่างเบลดโมและก็แพทริกเบิร์กนะครับที่มีอาการบาดเจ็บทำให้เป็นความท้าทายสำหรับการจัดทัพ ส่วนทางฝั่งไวกิ้ง เอฟเค กำลังนำเป็นจ่าฝูง และเป็นผู้ท้าชิงถ้วยแชมป์นะครับในฤดูกาลนี้อย่างเป็นเต็มตัว อย่างไรก็ตามครับฟอร์มล่าสุดของพวกเขาดูไม่ค่อยน่าประทับใจนะครับ โดยเฉพาะในเกมที่บุกไปพ่าย SK Brown 3-1 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้เกมนี้จะเป็นโอกาสสำคัญสำหรับไวกิ้งในการเรียกความมั่นใจและฟอร์มการเล่นกลับคืนมาเพื่อรักษาตำแหน่งผู้นำไว้นะครับ แต่ด้วยความสูสีกันทำให้มีแนวโน้มสูงที่ผลการแข่งขันจะจบลงด้วยการแบ่งแต้มกันไปครับ เกมนี้ใจให้บอลลองครับเห็นคุณเลือกเชียร์ไวกิ้ง เอฟเค เหมาะสมกว่าครับ เอาละครับ ขอให้ปังๆกันทุกคนนะครับ ชอบกระจัดขัดก็สวน ใครที่ยังไม่มีที่ลงทุนผมจะส่งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง TDEDCLUB ของเราด้วย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้